มีของหวานครับวันนี้ เพื่อนนี่ยังของหวานแบบนี้แม่ พวก
แล้วคู่
ตะคู่
ผสมหลายอย่าง
เอินร่วมเด้งสิ
หัวคู่เชิงเหลือกช่อง หัวเปียกข้าวโพด
พยางยุ่น
หัวเปียกกับข้าวโพด
เอาไป กินอันนี้ก็บ่เบิดแล้วนี่ครับเบิ่ง ก็ต้องใส่น้ำแข็งลงไปนี่น้องครับแซ่บ ใส่หลายเดี๋ยวมันสิจาง หวานเย็นๆปิดท้ายมื้อนี้ แซ่บเลยล่ะ ซิม หอมหวานมัน ครบรสเลย ยอด
มัน
ดมอีก หวานหวานเย็นๆมันๆ ยอด
กินตอนไก่เหรอ
น้ำแข็งน้ำยังได้ยำกรอบ
ตอนไก่ เราก็อยากตอนไก่บ่
ยอด หวานหอมมันครับ บ่กินของหวานโดนครับกินแต่เหล้า หน้าตาเต็ม ชิมเบิ่งเอาว่ะ เอารสชาติให้เบิ่งเอา เห็นว่าหมู เห็นไหม ชิมดูกันนะ ชิมอีกคำหนึ่งครับ มันแซ่บมากบ่
หวานพอดี
ดีแซ่บ
คือหวานเกินมัน เผ็ดนะ มีแรงเปียกประมาณเออ ปลาขนมป้องแต่ ซึ่งเขากินกับกาแฟนะ ซึ่งเขาปิ้ง
มาช่วยเลย สุดยอด เกลี้ยงครับ